สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้าน ส.นะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันออกพรรษานะคะทำบุญร่วมกันนะคะ เอฟ ซี นี้ก็เตรียมบายศรีตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ ค่ะทำบุญร่วมกันนะคะวันนี้
อะไรป้าทำไมเยอะจัง
เอาไหว้พระปูแล้วก็เอาไปไว้ไหว้ถ้าจะไปล่ำหน้าทุกคนนะ
เอาฮะ
พอแล้วมั้งสี่อันนี้สี่เออห้าห้าสี่ค่อยวิวค่อยขึ้นค่อยว่าค่อยตื่นตอนนั้นเลยค่อยตั้งเวลาไว้ นอนตีหนึ่งเคิงไหมนอนตีหนึ่งนอนตีหนึ่งเคิงนอนตื่นตีสี่เคิงนอนสวาเลยเตรียมแล้วอร่อย
พับแบบนี้ทางคางมัน
ก็ปลามาทาในเด้อเจ้าไผ่ยีทาไฟแล้วปะที่แล้วอ่ะแค่นี้บอกเขาดิ
ที่เหลว เออ ก็จะจอกลงแบบนี้กันพับขึ้นพับ
แค่นี้บอกโอ้
ว่าอย่างฝนตก
บอบอเอาดูเนาะมันคือสั่นเถอะ
เอา
เดี๋ยวเราไปไว้ใช้บาทมันตก
เอา
อ่ะ
บ่สั่นเหรอเอ็ดยาวไปทางนั้น
ไปเลย
ซื้อมาอะไรว่างอมนะ
อืมแบ่งเอาไม่ยายเอามาสองอันเอาคนละอันเอาดูว่ายายแบ่งเอาค่อยได้ยินอยู่บ่ได้ยินบ่
บอก
ขนมขนมแบ่งเอาขนม
ใส่ขนม
อยู่ฮะละอยู่ฮะละ
ทำไมไม่เห็น
ดึงขึ้นมาเลยเออขอบคุณค่ะปะไม่อย่างก็จะมีใช้อุปกรณ์นอนตั้ง
คือไปพูดบอกต้นบอก
จ้า
ไปค่อยผง
ไปวัดป่าห้วยบงกร
ก็เลยไปอันนั้นบอก
ค่ะเราจะเลยไป
เขาฝนตกบ่เลย
ก็ไปให้แล้ว
เขาฝนตก
เอาพัดลมง่ายมาก ลูกกับย่างเอามาแล้วอันนี้ยันบ่มีมาหอยรถ
ค่ะ ไปทำบุญร่วมกันนะคะ ที่วัดป่า
เข้าไปก่อนนะคะ จอดก่อนแล้วแบบ เราก็ไม่มีที่จอด
เอาขึ้นจับแล้วมันตกตาราง
เดี๋ยวดู มันจะเรียกอะไร
จับไปจับไปตกแล้วลง
เดี๋ยวทางนี้
จะทอดข้างแล้วใครรู้
เขาที่อุ้มเอาบ่
ทอดข้างแดง ข้างที่เป็นยาง
แป๊บหนึ่งนะ ค่ะ
ตาจะไปวัดไหน
วัดป่าค่ะ
ก็เก็บรายละเอียดตั้งแต่ไป
ตกตาราง ต้องลงแล้ว นึกว่าทารีสิกลับไปซ้อมคือดีหรอจักไปทางไหนหรอเอ้า ว่าสิบอก
โอ้ยว่าของคุณว่าคุณว่ามาห้องก็อาบน้ำไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เลยอาบน้ำก็ บ่อย่าง
ว้ายเอาบอไปเอ็ดอันนี้ซอยเลย
จักแล้วรู้ว่าบ่ได้เฮ็ดหลายอันป่านนี้
เอาตอนแรกว่าบ่ได้เอ็ดหลายแล้วบ่เล่ารถเอ็ดอยู่รถห่วยคนมันอันนั้นเนาะคนมัน ดวงวะคือว่า
เฮ็ดโลด
ไป
ผู้ใดเฮ็ดอยู่ก็ถนัดงาม
น้องเทน่าจะลงได้นะเขานะ ที่จริงมันก็ อันนั้นอยู่ถ้าเขาอันเฮ็ดแบบอันนั้นน่ะ คักอยู่ บ่ฟ้าวปานใดนะ อันนี้ก็บ่ถึงกับว่านั้นพอเบิ่งได้
โอ้แม่มันบ่ฟ้าวดอกคนมันบ่มักมันเฮ็ดแบบ มันบ่งามแหมมันบ่มักมันเฮ็ด ก็แต่เหลวๆหั่นน่ะ
อืม
<coughs> ไม่ได้ไปเอาลูกที่ยายหวีหั่นเด้
เด้อถ่ายคลิปเด้อ ถ่ายคลิปด้วย ค่ะมือข้างหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็จับบายศรีนะ
มาเอียน
มันไปบ่ได้ยานเอ้ยเดี๋ยว โอเค ค่ะเตรียมมุมกล้องแล้วนะ ตรงนี้ <laughs> โอ้วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ฟ้าครึ้มแต่ไม่ตกหรอกค่ะฝน หมดแล้วนะ ต้องรอให้คณะนางรำรำเสร็จก่อนนะคะ ว้าว ว่าลืมอะไรลืมตากล้องอีกอันหนึ่ง <laughs> ค่ะขอโทษ เอ้ากดหยิบ ไอ้เนี่ยงมาเหรอวะ เนี่ยงเดี๋ยวเนาะเอามาแล้วมาแวะเฮาแล้ว ใจเนี่ยง บรรยากาศนะคะ ไม่เรียกเอาไปบูชานี่ไปนู่น เอาห้องนี้คู่หนึ่ง อืม โอเคเศรษฐี เอ้ยเกินคาดมาก่อนเฮาบ่แวะเฮา
แวะอยู่เอาออกมาพอดี
อ๋อเหรอ
เออเนี่ยมันไอ้นางอะไรเรื่องรถกระยาดอกเขาเจ้าใส่ซาเล้งแล้วพอดีเฮาเฮามาทางสู่สดินแล้วก็
โอ้ ลืมลืมลืมนาลาเคยขี่แต่รถอันนั้นไหลรถอันนี้ก็เลยจำไม่ได้บ่ได้เบิ่งทะเบียน ขอโทษค่ะ
เข้าขึ้นรถออกมาพอดีแล้วก็
แล้ว ค่ะมาถึงวัดแล้วนะคะเรา ว่างอะไรคนละมุมเลย โอ้ยนางรำบ้านไหนเนาะ
มาล่ำ
นางรำบ้านไหนคะนางรำบ้านไหน
สี่ค่ะ
ค่ะ
ตัวละสีหมู
ชุดเขียวเหนียวซับนะคะ โอ้ยเขาหวีทำไมไม่มารับหนูหนักคนเลยเนี่ย
ไม่ไม่ดูว่าแข็งแรงดีไม่รับแล้ว แกนี่ทุกวันจะไปรับทำไม
อัน
เดี๋ยวพาเดี๋ยวจะได้เต็มเลย
ไปซื้อไปซื้อรถรับเนี่ยมันคล้องคอไว้มันมันถึงสิบนาที
เป็นตาช่างกระเด็นไปหารถชา
เออสิหายอยู่ด่วนไปเลยอยู่ด่วน
การเห็นการเห็นตึงคุณ
เมื่อวานนี่งานมีปัญหาพี่น้องเก้าเหรอพี่
โอ้ยเรายากเลย
เจ้าปู่บอกไปเนี่ยสัตว์เมื่อวานที่เขาไปเบิ่งงานแล้วมา
มันถูกข้าง
บ่ได้เด้อมาบ่ได้เมื่อวานเลยนะ แต่ว่า
อ่าทุกวันที่เราพูดตรงนี้ โอ้ยไปข้ามไปแล้วไม่เผลอไม่รู้
ค่ะ
เออไม่ข้ามนะ
ค่ะวันนี้ทำบุญร่วมกันนะคะ ที่วัดป่าห้วยบงเรานะคะ
เอาเข้าไปกินแล้วมันเยอะ ปัดเดือดกินปัดเดือดกิน แบ่งกันกิน เออน่ะแล้วมันแกะมาให้มันเบิร์ด แกะแกะแกะ
ค่อยหลายอยู่มันยังไม่ได้แกะเด้อ
เอาที่จะเอาคอนเอาที่จะเอาขากล้องมาด้วย
เอาหากล้องหักเรา
เออแล้วจะแป้ง
มันให้ได้มุม ที่ไปก็คือนี่นะ
ของหวานนะ
โอ้ไปฟ้อนนะบอกโอ้ยบ่ได้ไปแล้วเนาะอัน ไปไป ฮะ
เอาไปมาผ้าตัวนี้นะเอาไปแล้ว
ไปเฮ้ย การที่เราของหวาน ใช่หน้า ก็บอกแกจะ
แกงหวยกับเทสผ้าเสริมก็
ไปที่มาจะไปทางอื่นทางมาเด้อ
ไปเลยเฮ้ย เออเขามาไปแล้วผู้ชายเอาแม่ผู้ชายเอ้ย ของพม่าเอาไปแล้วเอาผ้ามาเสริมกัน
ผ้าเสริมน้ำ
ผ้ามาเลย
อันแรกนะยึดคำบอกคำแรกนะ ยึดบ้านมัน
อ้าวฝากด้วยค่ะ
โอ้ยบ่ไปอ่านไปอ่านดู
อ้าวสวัสดีค่ะ ของมาสุดท้ายนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ยายเนาะ
ไปสะก้อน
เอาข้าวมาอีกเอายกไป
อันว่าเป็นเอ้ยลืมบัลละลายจะตกลงไปเบิ่งแม่นเพื่อนนี่ลืมน่ะ
มากิน
เพื่อนเอ้ยบ้าใช่
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบ่แม่นเฮาลืมที่เขาบ่
นี่ลืมกระติบข้าวนะคะ
แซ่บตาม
พอดีนะเอามาให้
ไม่ได้
จะลืมเอากิน
เออ
ขามัน
ขึ้นอยู่กำลังขึ้นอยู่ขึ้นว่าโอ้สิมีไฟลงมาเนี่ย
หอยของสุดท้ายมา
มาโทรมา
เออเพื่อจะเป็นคนเออมาก
กำลังมาไปบิณฑบาต
มันสิบ่มีตั้งเกิด
อ๋อนึกว่าเขาจะ เกิดว่าเอามาครบอยู่นะ
ป่านบ่ได้กินเนาะ
คนที่ห้าไปโอ้ห้า
อันนี้ของหวานนี่อยู่แล้วนะพูดเอ้ย มันก็ได้มีของหวาน
อ่ะ อีกตัวนี้ซื้อมาครบอยู่นะคะ
เอาของหวาน
ค่ะ
แกะ
ได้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 
เอาของหวานนี่ไปแกะ
เอาผ้าปอบมาทีหลัง
ย่างของหวาน
เอาผ้าเบา
ย่อข้าวซื้อกระดาษ
ให้เพิ่นถอยอันนั่น
เขาว่ามีรถอยู่ก็ยังเลิกไปย่ออยู่ก็มาพบพักมา
เอ็ดอีกห้าผ้าเด้อเอามาอีกห้าผ้า
เอามีรถแปรไว้อยู่นี่
เอาไปเอาไป เพราะว่านี่กินมาน้ำหลังมันกะคักเนาะเอาไป
ไป
ห้องพักมา
เป็นสบายแดง
ไม่มาให้มันสบาย
บ่อาม่าได้รถอะไร
เอาสบายเขียวนะรออ่านผิดเหรออ่านสบายแดง
โอ้ยหนอ อ่านมันคนอ่านได้
ค่ะทำบุญร่วมกันนะคะที่วัดป่าห้วยบงวันนี้นะคะวันออกพรรษานะคะได้บุญร่วมกันนะคะ เอฟ ซี
อ่านเป็นสบายแดง อ่านคักแท้